แต่ว่าพัชชายังรู้สึกว่าน่าจะมีอีกสักเพลงที่หลายๆคนร้องตามได้มากกว่านี้ ถ้าสมมติว่าบูธไหนขายของไปร้องตามไปนะคะ โอ้ยขายดีเทน้ำเทท่าค่ะ แต่วันนี้มาแจก ส่วนใหญ่จะมาแจกจะมาเล่นเกมกันใช่ไหมคะ แต่ว่าฝั่งที่ขายรองเท้าด้านข้างหรือเสื้อยีนตรงนู้นช่วยร้องได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะลงไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเพลงค่ะ เพลงนี้นะคะน่าจะรู้จักกัน ใครที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ร้องได้แน่นอนค่ะ ชื่อเพลงว่าช้าไปไหมเธอค่ะ Thank you thank you ไม่มีกระโปรง และคนนั้น แค่เพียงเพื่อนกันจะก็แค่นั้น ไม่เคยคิดไกลไม่อยากกลัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกอะไรนะ พูดออกมา พูดว่าอะไรนะ ไม่มีใจทำไมไม่บอก มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ นั่นไงล่ะ บอกแล้วนะคะว่าผู้ชมผู้ฟังของเราวัยรุ่นกันหมด ตาเชฟร้องตามได้นะคะ <laughs> แลกกันกดไลค์นะคะ รักไปแล้ว คงทนเข็นความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพราะรักคือเธอแค่ไหน นานเท่าไหร จะตัดใจ อย่างไร ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอก พูดออกมา ที่เธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอก มาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ กว่าจะรู้สึกขนาดนี้ เนิ่นนานแต่กลับต้องเสียใจ ลืมรักเธอก็เริ่มใหม่ ให้หมดเวลาที่เหลือ ให้หายใจ ก็ไม่ พอ เอาละค่ะ ฮุกแรกวัยรุ่นก็ร้องตามกันได้ยังเหลืออีกหนึ่งฮุกเพราะฉะนั้นวัยรุ่นต้องร้องตามได้อีกนะคะ ช่วยกันค่ะ one two three ที่ผ่านมาทำไม เธอไม่รักทำไม ก็พูดออกมา พูดว่าแลตาซอย ไม่มีใจทำไมไม่บอกก็มาบอกกันในวันที่รักเธอใจ บอกว่า ขอบคุณค่ะ โอ้ช้าเกินไปไหมเธอ ขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพัชชา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ร้องอย่างก็คอนเสิร์ตใหญ่ใส่เต็มมากเลย
จริง
จ้างร้อยเล่นล้าน
อ่ะ ชอบตรงนี้แหละเนาะ
ๆเสียงดีมาก
ค่ะ
เพราะมากอ่ะ
ครับ
วันนี้โชคดีมากพวกเราที่นี่ได้ฟังซิงเกิลใหม่ของพัชชาด้วย
ใช่แล้ว
อืม
ไม่ชินแต่ชอบ
ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
เนื้อหาแบบว่าเบาๆแบ๊ว
นิดนึงนิด
แล้วขยับได้นะ
ๆเออ
นึง พยุงไว้นิดนึง
ชอบจังเลยพยุงวัยมันพูดถึงอะไรมันพูดถึงอะไรคะ
มาพูดถึงว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเราใช้ชีวิตมาเราจะเริ่มมี pattern เป็นของตัวเองแล้วแล้วเรา
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมักจะหลงลืมอะไรที่แบบสิ่งแปลกใหม่ไปบางทีก็แบบงั้นฉันก็ง่ายๆชิวๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีพอเราหันมามองเฮ้ยมันมีอะไรที่เราไม่ค่อยชินหรอกแต่ว่าเราอาจจะชอบขึ้นมาก็ได้กิจกรรมใหม่ๆงานอดิเรกใหม่ๆหรือว่าใครที่เข้ามาแบบทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่ๆอะไร
อืม อ่า
เอ
อย่างเงี้
นี
ย
อ
่มาจากเรื่องจริงตัวเองป่ะครับ
ค่ะ อันนี้ก็อิงคนข้างบ้านมา
เออ แหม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 เหมือนพี่จัดรายการเลยอ่ะ
ว้าย ว้าย <laughs> ทำไม
พี่ก็ไม่ชินนะจัดสองคนอ่ะ
อ๋
เราชอบไหม
แต่ก็ชอบ
อ
จบดี
แหม เอาไมค์ตีกันก็ได้นะ
นี่พัชชาเขาไม่ได้มีแค่ซิงเกิลใหม่วันนั้นเขาไป
ครับ
ค่ะ
รายการพี่เขามีหนังสือเล่มใหม่ด้วย
อืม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 ้
ใช่แล
ใครชอบอ่านหนังสือและชอบกินต้องติดตามเรื่องนี้เลย
ว
ฮะ
ค่ะใดๆในโลกล้วนอร่อยจัง
ค่ะ ชื่อหนังสือเก๋มะ
อร่อยจัง
เหมาะมาก
เออ
เกี่ยวการกินของกินนะครับ
เกี่ยวกับอาหารการกินเกี่ยวกับความสุขในการรับประทานอาหาร
อ่าฮะฮะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วทุกวันเนี่ยอย่างเรามาร้องที่ฟู้ดเซ็นเตอร์อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
การรับประทานอาหารมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันเพราะ
ใช่
อ่า
ฉะนั้นหาความสุขจากมันให้ได้ชีวิตเราจะดี
เออนี
นี่่
คือเปิดไปปุ๊บฉันอ้วนเลยอ่ะ
<laughs>
ตามเข้าไปทุกร้าน เมนูอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจะเขียนเล่มถัดไปบอกว่าทำยังไงกินแล้วจะควบคุมหุ่นได้ด้วย
เออไอเดียดี
นะ
ไม่อยากเชื่อว่าพัชชาเป็นนักกินนะเพราะว่าตัวบางร่างน้อยมาก
นะ โอ้กินกระจุยเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอฮะ
จริงๆค่ะแต่ว่าออกกำลังแล้วก็แบบมีการควบคุมสัดส่วนอะไรนิดหน่อย
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
เออเราสองคนเหมือนเขาแค่อย่างแรกเรากินกระจุยแต่ไม่ออกกำลัง
ค่ะ แต่เราไม่ออกกำลังใช่
ใช่ ดูดีนะดูดีดูดี
นี่ไงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ใครเป็นแฟนพัชชาตอนนี้มีทั้งซิงเกิลใหม่แล้วก็หนังสือเล่มใหม่ติดตาม
ค่ะ
อ่า
ใช
กันได้
ฮะ
่ค่ะ
ไหนๆพัชชามาแล้วไม่ให้กลับบ้านไปเร็วๆแน่ๆเลย
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ยิ้มเก่งขนาดนี้เราให้พัชชามาเล่นเกมกับเราพร้อมคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
ง่ายมาก
ง่ายมากค่ะใครอยากได้ของกระเช้าเริ่มเทิม
ครับ พรีเมียมพรีเมียม
แต่ต้องขอนะเป็นคนที่กล้าแสดงออกนิดนึงเพราะว่าเราจะชวนมา
จากสปอนเซอร์ของเรา อ่าฮะ
acting ให้ fun ให้ฟิน
คือเรียกง่ายๆว่าถ่ายรูปคู่กั่บเราทั้ง3คนนะฮะขอหน้าฟินฟินเอาแบบว่าฟิ
ถ่ายรูปอ่ะใช ค่ะค่ะ ใช
หน้าฟิน่ฟิน
ลเตอร์กันมาเลยนะฮะ
ขี้อายไม่ต้องขึ้นมาขี้อาย
หน้าฟินฟิน
3 คน
เราโห
ที่อายอดนะฮะง่ายๆครับถ่ายรูปไหมฮะ
ขี้อาย
นี่ไงนี่ไงมาเลยไง
มาทั้งสองท่านนะฮะ
มาเลยค่ะมาเลย
อีกหนึ่งท่านครับ
เชิญค่ะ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 
เราเชื่อมั่นใน acting
นี่กอดเสร็จแล้วยืนมองเพื่อนแกเป็นจริงๆเหรออ๋อโอเคมาแล้ว
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะอยู่ออฟฟิศไหนคะ
ฮะ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะทำพวกโปรแกรมให้กับโบรกเกอร์
โอ
อ๋อ
้ งานดูเครียดแบบนี้เวลาถ่ายรูปคงจะ relax เต็มที่เลยนะคะ เคยไปสิงคโปร์กันหรือยังคะ
<laughs>
เคยแล้วอ่ะคนนี้เคยยังปะชวนเพื่อนรวมก๊วนให้ครบ10แล้วสมัครที่ coolism.net
lism.net ครับ
แล้วเดี๋ยวลุ้นไปเที่ยวฟรีกันอ่ะที่ต่างว่าเราอยู่สิงคโปร์แล้ว
มา เราชิดกันนิดนึงนะฮะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะติ๊กขา
ใช่แล้วครับผม
เรามีพ็อปให้ด้วยเรามีพ็อป
อุยตาย ไม่เป็นไรนะทุกคน
อ่ะใครอยากหิ้วกระเป๋าใครอยากถือป้ายนะคะกระเป๋ามันดึงไม่ได้ลูกมันดึงไม่ได้
ค่ะ อยากหิ้วกระเป๋ากระเป๋าอันนี้ติดกับผนังอยู่
เห็นไหมเห็นไหมเอาออกได้ไหมลูก
เรียบร้อยเลยครับผม
เคลื่อนที่ได้
นี่ไง ทีมงาน
ทีมงานน่ารักมาก
ทุ่มทุนมากโอเค
นะคะโอเค
โอเคชิดกันนิดนึงนะฮะเราขอหน้าฟินฟินครับกล้องไหนฮะ
หน้าฟินฟินมันๆนะคะกล้องพี่แป้งนะคะขอแบบมันๆลูก
ทางศิลปินนี่เขาต้องคิดนะ
ใช่
ไม่ใช่ไม่คิดนะ
เพราะรูปนี้เราจะไปเปรียบเทียบกับของคนอื่นด้วย
จริง
ของเราต้องชนะ
อ๋อ
ๆ
เข้าใจไหม
จะมีการโหวตเกิดขึ้นงี้
มีนอกจากหน้าเราสวยกว่าคนอื่นแล้วท่าเราต้องเยอะกว่าด้วยนะคะโอเค
ค่ะ
มีพี่แดนมาในรูปนี่รับรองฟิน
ฮะแรงอ่ะหนึ่งสองสาม พัชชาพัชชาฟินสุดกล้องนี้ค่ะพัชชาฟินสุดตอนนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเค
เยี่ยม
คร
ได้นะคะ
มาก
ับนี่
แค่นี้เหรอ
ฮะ